อยากให้น้องบิ๊กลำเรื่องเล่าเรื่องนัตตี้ติดต่อมออ๋อได้ แป๊บหนึ่ง นาทีติดต่อมอ เขาถามว่าคุณพักอยู่โรงแรมไหน บริเตรียมโรงแรมไป ตอบอะไรเขาถามยูรี่ว่า How long you stay here in Korea? ยูรี่ตอบว่า 20 20 22 22 คือ จริงๆแล้วอ่ะมาต่อมาเกาหลีอ่ะผมบอกว่าเราจะกลับ22นะลูก22คืออะไร 22เขาถามว่า How long you stay here in Korea? มันตอบว่า 22ป่ะนะ ต่อมาเห็นหนังงงเอ้า เขาก็จะงงเพราะว่าเนี่ยมันมีตัวกลับ22ไง ข่อยเลยโอ้ no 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 he cannot speak English เขาว่าสิล่ะ He cannot speak English. He stay here just 3 day เออ 3 day one two three 3 day มันก็เลยถามว่า You come here together? ก็เลยว่า you yes together โอเค มันก็ปล่อยออกมา ปล่อยอันยูริออกมา มาเนียน ข้าวหนึ่ง นาทีบอกมาจักเถื่อนาทีส่งความมาว่า โรงแรมเราอะไร เขาถามว่าโรงแรมเราอะไร เออ โรงแรมเราอะไร มันก็อยู่บอกโดนหนึ่งก็เลยส่งโรงแรมไปก็เลยตอบโรงแรมนี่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 ไฟบินไฟกลับอันนั้นอันนั้นอันนั้นนี่ เออกระจังอะไรกลับ เอ้ยก็จะได้ออกมา จริงๆแล้ว ถ้าถามปุ๊บตอบปั๊บได้เลย ถ้าเกิดถามแล้วมันเงื้อมา ถ้าถามแล้วมาเงื้อมางักคือจบ ถามแล้วมาเงื้อมางังมางงมางิงนี่คือจบ บ่ได้ บ่ได้คือบ่ผ่าน วันนี้ใครเข้ากลุ่มปิด EP ที่53นะครับ ใครเข้ากลุ่มปิด EP ที่53นะครับ จะพาไปไลฟ์สดบรรยากาศ เดินย่าน แบบ บ่มีคนโทรไปแจ้งต่อหม้อติเฮ้ย มัน ขันมันเก่งปานนั้นข่อยก็สิบ่เป็นคนดอกข่อยจะเป็นคนโทร กลุ่มลับ วันนี้ ช่วงประมาณ4 ทุ่มเมืองไทย ประมาณ4 ทุ่มเมืองไทย4 ทุ่มนิดๆผมจะไปไลฟ์ในกลุ่มปิดโตเกียวมิวสิก EP 53มันเป็นกลุ่มเดียวกันกับ meeting เออ มันเป็นกลุ่มเดียวกันกับ meeting ซึ่งตอนนั้นผมสิไลฟ์สดแบบไลฟ์สดไลฟ์แล้วลบออกทันที ไลฟ์แล้วจะไม่เก็บไว้ เออ ผมจะไลฟ์ในกลุ่มแล้วผมจะลบออก ซึ่งจะมีบอสบิ๊กน้องยูริอยู่ภายใต้ปกครอง น้องนัตตี้ เออ ผมจะไลฟ์แล้วผมจะลบออก FC อย่าบอกใครเด้อ ประมาณตอนนี้บ้านเรามันกี่ทุ่มแล้ววะ ประมาณ4 ทุ่มเมืองไทย ประมาณ4 ทุ่มเมืองไทยผมจะไปไลฟ์สดในกลุ่มปิด EP 53ซื้ออยู่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก แล้วผมก็จะพา พี่น้องไปชม หมองหนุ่มๆสาวๆเขาสวีวีวีกัน แล้วพาน้องยูริไปเปิดหูเปิดตา อย่าปากแห้งเขาจะหูไหม อย่าปากแห้งเขาจะน้ำกล ประมาณ4 ทุ่มเมืองไทย ขอจะพาไปสวีวีวีดึงดึดดึงดึดดึงดึด พาไปชมพิซซ่า พาไปชมพิซซ่าไล่ดึกจัง อาจจะก่อนก็ได้ อาจจะก่อนก็ได้ ตอนนี้มัน3 ทุ่มไง 5 ทุ่ม ก็เป็น3 ทุ่มไทยแลนด์บอก ประมาณเที่ยงคืน เที่ยงคืนเกาหลี ก็จะประมาณ4 ทุ่มไทยแลนด์พอดีนะครับ เวลานี่แหละพอดีแล้ว บ่เบิงจะดอกเขาจะเบิงฟินขับว่าซั่น ไปเบิงรถไปเบิงฟินขับรถ ไปเบิงฟินขับรถพี่น้อง อันนี้ความลับตะวันแดงอุบลจะไปถ่ายรูปนำว่าซั่น ห่างกัน2 ชั่วโมง เกาหลีเร็วกว่าใช่ใช่เกาหลีเร็วกว่า เกาหลีเร็วกว่า วันที่24เนี่ยก็มีผมมาไม่กี่วันผมก็ต้องรีบกลับแล้ว ต้องรีบกลับไทยเพราะว่าวันที่24มี meeting นะครับ24มี meeting โตเกียวมิวสิกครั้งที่1นะครับ หนาคือมั่นแต่ว่าซับหนาก่อน มีทิชชู่ไหมนี่ น้ำมันมา เขียนคิ้วทรงนี้เหรอเข้ากับหน้าขอบคุณนะครับ เพื่อนเขียนให้คนเกาหลีเขียนให้ สิหาเขียนคิ้วจังสี่อยู่ ขันเขียนคิ้วกับว่าคือกระเทย คำว่าผู้ลองผู้มักกับว่ามักผู้บ่มักกับว่าก็คือกระเทย เขาเป็นเคป๊อปแหมโอ้ยเป็นเคป๊อปทีป๊อปแหม ปู้จักหยังเห็นเขาแต่งหน้าก็ว่าเขาเป็นนั่นเป็นนี่ซุ้มปลอบ ซุ้มปอบย่างใส่ เซ็งอ่ะไม่ได้เจอเลยพะนะ อย่าเจอทอน อันตราย วันนี้หน้าผม by Korea Makeup Artist บอกอย่างกัน รอ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ ไฟหน้าห้องน้ำคือดับเองบอสคือจังไม่ได้ปิดอ๋อเป็นระบบออโต้นะครับ เป็นระบบออโต้พี่น้อง อีหลี ไข่ซาแบตจะเสียบแบตก่อน เอ็นหลังจากเข้าเปิดปิดเองได้ระบบไฟถูกต้องครับเป็นระบบ ประหยัดไฟไปฟินขับพอบอสเลย ตอนนี้กำลังประกาศรับสมัครฟินขับเพิ่มหนุ่มฟินขับ มันไม่เพียงพอต่อลูกค้า เด็กโฮสในมือข่อยอ่ะ เด็กโฮสในมือข่อยที่อยู่ขอนแก่นนะพี่น้อง มันไม่พอลูกค้า ลูกค้าประมูลให้กันเห็นไหม 1,500 ดื่ม 1,600 ดื่มคนหนึ่งอ่ะ เด็กหน่อยผู้ชายคนหนึ่งอ่ะต่อมือได้ดื่มมือละ ช่องฟินขับเนาะลองไป search หาดูไลฟ์สดฟินขับบางสิมันจะขึ้นซุมือละ ถ้าไม่ช่องหลักก็มีช่องรองถ้าเกิดช่องหลักโดนปลิวช่องรองอะไรถดแทนอยู่ตอนนี้กำลังไลฟ์ช่องรองอยู่เนาะ เด็กโฮสไม่พอลูกค้า เด็กโฮสเอ็นดีเอ็นถึง เด็กโฮสเอ็นแบบ เอ็นจนมาหาโปรเซอร์ จนมาหาเด็กทางเกาหลีพลพี่น้องว่าซื้อซะ บอกซื้อ นี่หลี มาหาเด็กอยู่เกาหลีนี่ หาแบบถูกต้องตามกฎหมายได้ไปให้บริการพี่น้องเขาน่ะ ตู้เย็นบนนี้ ก็ละเน่าเหรอพี่น้อง มาหาเด็กเพิ่มอยู่เกาหลี มันเอ็นดีเอ็นเลือด เอาลูกค้าให้คอนโดเป็นหลัง เด็กน้อยฟินครับเอา พอได้คอนโดปุ๊บ เด็กน้อยฟินขับนี่คือ พูดให้ฟังเนาะร้านฟินขับขอนแก่นนะ จูบเป็นจูบดิ เลียมเลื่อมดิเรื่อมเปรียดิ จูบเป็นจูบเลือเป็นเลือ เลือก็เลือไปเลย จุบไปจุบก็จุบไปเลย นี่ร้านนี่แห่งจูบปูจูบเลย ส่วนเรียนกินแคว เว้ยไผ่บ่สิบ่ติดเนาะเฮ็ดดีเนาะ เฟื่อว่าสั่น ได้คอนโดเป็นหลัง น้องลอย ฟินครับได้คอนโดเป็นหลัง แวนพักแท็กซัมบ่ได้คอนโดซัม ได้คอนโดแพ็คแท็ก15มือบ่ เอาน้องกัน ได้มือนึงกะ น้องกันได้มือละ400,000แหม มือนั้นมาได้เท่าไหร่ 1,600 ดื่ม มื้อนั้นคุณกันได้ 1,600 ดื่ม ข่อยเงือดไหลหัวข่อยสิแตก ข่อยเงือดไหลหัวข่อยสิแตกพี่น้อง เขาจะเอามาเงือดจนหัวจะแตกไหม ก็ว่าขันใดคนเกาหลีไปคือสิว้าย คือสิว่า กินอะไรกินแซ่บอร่อยนัวใช่ไหม แล้วก็ได้นาฬิกาโรเล็ก ขอดูกระเป๋าหน่อย ไม่มีอะไรนะครับ ข้างในมียาดมฟินแหงไอ้ อุ้ยไม่ให้ดูหรอก มันจะอยากได้ไม่ให้ดูหรอกมันจะมาหลังวันที่25ยาดมฟินแหงอุ้ย ไม่เบิ่งดอก เก็บก่อน อันนี้บางคนก็แบบสวยมากงามป่ะพี่น้องงามป่ะ งามไหม งามป่ะจ๊ะ กระเป๋าอัน เพื่อนหายมา ไว้ได้ใส่ นี่ กระเป๋า พี่เล็กแบนสู้เอาให้ อันนี้ เคยอยู่ได้เพราะอันนี้แหละนี่เลย อยู่ได้เพราะอันนี้แหละ เลิศ เราเข้าใจเบิ้งเด้อให้ดูแป๊บเดียวนะเพราะว่ามันยังไม่มีขายอันนี้บอกตัวว่าผมทำมาแค่10,000 ชิ้นผม คือมันเฟสมัน morning face จริงๆผมไม่อยากให้อันมากไม่อยากให้มันหลุดออกไปเยอะมาก1 2 3ชึบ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 ฟินแหงชึบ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  คือ บ่ธรรมดา บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาโอ้ย จะโชว์อะไรมันจะบ่พ่อสิบอลนี้ ดมแล้วมันแบบ มีแห้งไหมมันมีแห้ง ว่าจะเปิดขายวันที่25สิท่านบอก สิพ่อบอกว่า สิพ่อบอก อันนี้แบบ พรีเมียมจริงๆผมทำแบบออกมาแบบเลือดมากแล้วแบบ เป็นรุ่น limited อยากดมอยากมีแฮงอันนี้เป็น น้องจะชื่อฟินแฮงนะครับชื่อฟินแฮง ทำสักแสนชิ้น รุ่น limited ไหม ให้คำๆมาซื้อ ทำขำๆเฉยๆนั่นแหละ25ว่าจะขายแต่ว่าดูก่อน อาจจะไปขายอยู่บ้านฟ้า เพราะจะขายใน TikTok ยานขายบ่ท่านบอกซื้อๆบอกซื้อๆบอกว่าซื้อๆนี่ละ บ่กล้าขายในต่อย่านขายบ่ท่านย่านบู ส่งบ่ท่านมาย่าน มันผิดกฎ ไปขายบ้านฟ้าก่อนดีกว่า นั่นล่ะ มันเย็นไปหมดเลยมันเย็นลงไปตับไปปอดไปบี มันเย็นลงไปเนี่ยมีแห้ง เดี๋ยวมันมีแห้ง ก็เลยว่าข่อยก็เลยว่า นี่ล่ะหนึ่งตอนนี้เด็กหน่อยฟินครับ ขอนแก่นนี่ ขายดีมาก คือแบบ กระแสมาแรงมาก คนร้องเรียนให้ตรวจสอบก็สุดฤทธิ์ ตรวจแล้วมันบ่มีหยังแม่ เราทำงานแบบขาวสะอาดเราทำงานแบบปลอดโปร่งปลอดภัย จะไปแจ้งหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้เขาเอาไปมาติดว่าอะไรสถานบริการสีขาว ซึ่งแปลว่าหน่วยราชการตรวจสอบตลอด ตรวจเยี่ยวตรวจยังก็ตรวจตลอดตรวจฉี่ตรวจตลอด แต่มันก็จะมีประเภทแบบปองลายอยู่สินะ มีพื้นที่ปองลายมีคนปองลายเราอยู่ โอ้ คักคักคักอีหลี บอสอันนี้ดมแล้วไม่แก่ ไม่เป็นกลิ่นแก่ บ่เป็นกลิ่นเถ้า ผมไม่ชอบยาดมกลิ่นเถ้า ผมชอบดมแล้วแบบว้าว20 ปีนะ25 ปีนะไม่เกิน30 ปีนะอายุมันจะลดลงมาสินะ โอ้ยหยุดดมไม่ได้โอ้ยศูนย์นี่ น่ารักมากขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอคอนแทคฟินขับบาร์โฮสกัมพูชาหน่อย คิดว่าไม่ได้เจอเลย กลิ่นเท่ามันเป็นยังไง กลิ่นเท่าดมไปแล้วมันเต็มไปด้วย ถ้าสมุนไพรมันเยอะเกินไปนะมันจะเป็นกลิ่นเถ้า มันถ้ามันเป็นแบบ เยอะเกินนะมันจะเป็นเถ้าแต่เราใส่ความหอม ความสดชื่นความตื่นความเฟรชดมแล้วแบบ ตื่นไหม อืม สมุนไพรเยอะมันจะกลิ่นเถ้าถูกต้อง แม่นครับ ผมมาเกาหลี ผม plan ล่วงหน้าเป็นเดือนดิ ผมขึ้นโปสเตอร์ตั้งแต่เดือนก่อนแล้วว่าผมจะมาเกาหลี เพราะแล้วดราม่าอะไรก็ไม่เกี่ยวกับผม อย่ามาวุ่นวายกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ใครเป็นอะไรก็ช่างเขาผม plan มาที่เนี่ยเป็นเดือนแล้ว ผมขึ้นตารางตั้งแต่วันที่1 สิงหาคม ถ้าใครติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จริงจะรู้ว่า คิวงานได้คิวที่ผมมาเกาหลีอ่ะผมมีมาตั้งแต่ ต้นเดือนสิงหาแล้ว นะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ น้องยูริอยู่ไหน ยูริอยู่ห้องครับผมนอนคนเดียว ผมนอนคนเดียว พี่เล็กนอนห้องนี้ นัตตี้กับ ยูรินอนห้องนี้ ผมนอนคนเดียว แต่ว่าเป็นเตียงคู่นะ จะเป็นเตียงคู่ คืนนี้ก็จะสั่งพิซซ่ามากิน <laughs> คืนนี้ดึกๆก็จะสั่งพิซซ่า เกาหลีมากินสักถาดสองถาด แต่ว่าห้องอยู่ข้างมีเล็กบัดนี้โอ้ อูแหอูแหกับบ่ได้อูแหแห้งกับบ่ได้แต่บัดนี้ ซิ่ง ห้องอยู่ข้างห้องพี่เล็ก ต้องเอา โต๊ะต้องเอาหัวเตียงกลางออกแล้วก็ยู่เตียงเสียกัน สั่งพิซซ่ามาจะได้กินถาดเดียวกันเลยมันแยกถาดมันกินว่าแสบมันแคบปวด พิซซ่ามันต้องตั้งโต๊ะใหญ่ร่วมกัน โอ้มันเหยียบแต่อยู่บ่ โอ้เหยียบแต่อยู่เหยียบแต่อยู่ มันเป็น สามารถร่วมถาดได้อยู่ สามารถรวมถาดได้พิซซ่ารวมถาดได้ เดี๋ยวเอาโต๊ะกลางนั้นออก เอาโต๊ะกลางตรงหัวเตียงออกแล้วก็รวมถาดกัน ไม่งั้นมันจะตกเตียงเวลากินพิซซ่านะ ใช่ ผมจะเอาอันนี้มา เอานี้ออก เอาหัวเตียงออก หัวเตียงออกปุ๊บพิซซ่ารวมถาดกัน เวลากินพิซซ่ามันจะได้แบบไม่ระแวงตกซ้ายตกขวา อันนี้ผมเตรียมชุดไว้พรุ่งนี้ไปเดิน แต่ไม่มีเตารีดป่ะ ชุดพรุ่งนี้ อันนี้เป็นชุดพรุ่งนี้ของวันพรุ่งนี้นะครับ วางแผน นอนคนเดียวนอนคนเดียว ผมมานี่นะครับ ผมมาเกาหลีนะครับ ผมมาเกาหลี ผมไม่ได้ไปฮ่องกงนะครับ ผม ไม่ได้ไปฮ่องกง ฮ่องกงอันตรายไม่ไป แต่พิซซ่าชิ้นนี้กินต้องกินแล้วใครเพราะมันห้องมันใกล้กันมาก ว่าจะกินสัก2 ถาดวันนี้2 ถาดเน้นๆ เว้าไปมาลำจำใจ เน็ตแรงบ่นี่ เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดตัว เฮามันคนโสด เฮากินมื้อละจักถาดก็ได้ เฮาจะกิน ฮาวาเอียน เมนูฮาวาเอียน พิซซ่าฮาวาเอียน2 ถาด แต่ว่าต้องเหนียบ เตียงมาจากฝาไม่งั้นมันจะดังเติ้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 งพิซซ่าล่ะ <laughs> ว้าวมาลำจำใจ อ้าว ว้าวมารำจำใจให้ กินก็ระวังอ้วนเด้อ แล้วเพื่อนกันหัน โซจู กินเยอะมันจะง่วงนะจ๊ะ บางคนไม่เข้าใจหรือเปล่า มือนี้บอสสวยพะนะขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆ เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดโลดพี่น้องบ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดดอก ใครจ๊ะ พิซซ่าเหรอ
เธอชุดน่ะเดี๋ยวให้นัตตี้ที่ชั้น20ที่ไปไว้
หรอ หรอ พูดว่าจะชุดนี้
ก็ชั้น20
แม่ที่ไปดีใช่ไหม
กระดาษทิชชู่
อ๋อ
ฉันเห็นแล้วฉันนึกถึงเธอ
คุณนี่ก็แอบดูไลฟ์สดตลอดเหรอแล้วโอป้าดูแล้วไลฟ์สดไหม
ก็ดูอยู่
แล้วเขาเข้าใจไหมไม่เข้าใจอะไรก็
ก็ถามไง
ว่าพูดอะไรเหรอ
ไม่เข้าใจก็ถาม ไปบอกนัตตี้ ชั้น20
รู้ได้ไง
ก็อ่านดูสิเขามี service
จังสีเหลียว สิมากินพิซซ่าจังได อีแม่เขาก็มันอยู่ข้างห้องข่อยข่อยว่าคือบ่จองคนละสั่นให้ฉันโลด จองโรงแรมจะมาหาจองสั่นเดียวกันเด้อย่ามสั่งพิซซ่ามันก็อยู่ใกล้กันมันก็ย่างสวนกันแล้วมันจะอายซะนะ อุตส่าห์มากินพิซซ่าอยู่ฮอด เกาหลีญี่ปุ่นเพีย เกาพิซซ่าอยู่นี่บ่แพงเลยพี่น้อง ถาดละ 4,500 บาท 4,500 ก็เป็นถาดพรีเมียมเลย แบบเลือดแบบเกรดแบบ อุ้ย เก็บออกทีวี แม่กับมากันจิ้น พิซซ่านี่เท่าที่เคยเห็นอยู่เท่าที่เคยเขาเล่าให้ฟัง เท่าที่เขาเล่าให้ฟัง เท่าที่เขาเล่าให้ฟังอันนี้วันนี้ฟังต่อมา มันก็ประมาณ 4,500 อะไรอย่างนี้เอาเท่าที่แม่แซมเล่าให้ฟัง อันนี้ว่าตลกก็ซื้อพี่น้องเขาก็ให้มันเจ้าหัวให้ซื้อดอก ข่อยก็บอกว่าจะตลกก็ซื้อดอกข่อยก็เป็นคนตลกโผกห้าเนาะ ข่อยก็เป็นคนแต่ว่า อยู่เรียวล่ะ <laughs> ดมไม่ดมมัน ระวังเจออะไรเนี่ยอย่าเบาข่อยหึง จ้า อีหยังดอกเด้อ ถ้าบ้านเฮาพิซซ่าเกียรติราคาแบบออกทีวีนี่มันสิแบบ 30,000 40,000แต่ว่าอยู่นี่ก็ 4-5,000กับพิซซ่าแบบเลิศ แบบเกรดออกระเอียออกจอกระจก ไม่แซมพูดให้ฟัง ก็เลยฟังตามเพื่อนมา พอแล้ว โอ้ยเจ้าก็จะมาเสือกกันพี่น้องเขาบอกไปสั้นๆล่ะ ใครว่าจะมาเจ้าหัวซื้อ คนมันนักเบานักพูดอยู่แล้ว สร้างเรื่องสร้างเล่า วันนี้ใครอยากดูผมไลฟ์สด ไปกินพิซซ่าเอาดอ วันนี้ใครอยากดูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไลฟ์สด เอาน้องยูริไปด้วย เอานัตตี้ไปด้วย ย่านแบบพิซซ่าแบบ เปิดกว้างเป็นย่านแบบเสรีพิซซ่า เป็น ฮาวายเอียนฮาวาย แต่ว่าผมไลฟ์ในกลุ่มปิดเดอร์เพราะว่าผมจะให้พี่น้องเข้ากลุ่มก่อนเพราะจะได้ไม่ต้องซื้ออีกมัน meeting ผมมี meeting โตเกียว meeting วันที่24ใครเข้ากลุ่ม EP 53ก่อนมันใครเข้าวันนี้53ไม่ต้องซื้ออีก รับชม2วัน วันนี้ แล้วก็วันที่4บ้านฟ้า พิมพ์ไปเลยค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกส่งสลิปเข้าไปเลย ส่งสลิปเข้าไปเลย บอสบิ๊กแต่ผมหล่อมาก อยากเบิ่งยูจ้าแต่มันดึก FC เกาหลี บ่ดึกดอก บ่ดึกดอก เสียเงินไหมเสีย เสีย ทุกความเสีย อุ้ย129 บาทเอง129 บาทเอง ซื้อโลด ซื้อโลดอีหลี จะไปหายาน จะไปหากลัว ถ้าไปชมห้องนาตีก่อน ห้องนาตีเป็นจะไดนะ ห้องนาตีเป็นจะไดนะ อาบน้ำเด้อ
นะครับ
เสียนอนเด้อ เอา แกล้งเรือเหรอจริงนี่
รับอีหลีครับ
หรอ เอาสิกินพิซซ่าไว้บอลนาทีเดือดมาก โอ้เนาะ สิแตกมากแต่ใครก็ไม่นอน ว่าเป็นหมูอันพี่เพนดิน อยู่รีไม่นอนบ่ลูกบ่มอนไปไหน